หยุดน้ำตาไม่ไหว คนหนึ่งอิจฉาน้องอีกคนทำยังไงพี่ก็ไม่รัก เรียกได้ว่าที่ผ่านมานั้นทั้งสองคนก็มาเปิดใจอย่างยิปซีคีรติและยิปโซอริกันตามหาพฤกษ์พงศ์ที่ก่อนหน้านี้ได้เจอกับประเด็นมีปัญหากันจนต้องออกมายืนยันว่าทั้งคู่รักกันดี ซึ่งก่อนหน้านี้สองสาวก็ออกมาเปิดใจผ่านทางรายการ YouTube ที่ทำร่วมกัน ซึ่งทั้งคู่ก็ได้เล่าแบบเปิดใจสำหรับปมในใจตลอดหลายปีที่ผ่านมา กับการถูกเปรียบเทียบระหว่างกันมาตลอด ล่าสุดทั้งสองสาวได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการ Club Friday Show กับประเด็นปมในใจเป็นครั้งแรก พี่น้องยอมรับว่าฝ่ายหนึ่งอิจฉาน้องอีกฝ่ายทำยังไงพี่ก็ไม่รัก เรื่องทั้งหมดเพราะชนวนจากคุณพ่อโดยถามว่าทำไมถึงรู้สึกว่าที่ผ่านมาเราเป็นพี่น้องที่ไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ เผยว่ายิปซีรู้สึกอิจฉาเขาเพราะกลัว เพราะเรารู้สึกว่าเราสู้เขาไม่ได้ ยิปโซก็เผยว่าทำอย่างไรเขาก็ไม่รักเรา จริงๆมันก็เลยกลายเป็นว่าเราสร้างตัวตนของเราขึ้นมาโลกของเราขึ้นมาแบบที่เราคิดเอาไว้แล้วเราจะไม่เผื่อที่ให้เขาแล้ว พ่อสนใจน้องมากกว่า งั้นเราทำเป็นแบบไม่สุงสิงกับใคร เลยก็ขึ้นห้องทำตัวเหมือนแปลกแยกจากบ้านเลย เมื่อถามว่าชนวนจริงๆคือคุณพ่อทั้งคู่ก็ได้ตอบว่าใช่ค่ะ แต่เขาไม่เคยรู้นะสงสารเขาเหมือนกันอันนี้ไม่เคยบอกเขาเองก็รู้สึกว่าลูกคนนี้ไม่รักคุณพ่อเขารู้สึกบกพร่อง ซึ่งตัวยิปโซเองคนข้างนอกมองเข้ามาก็จะรู้สึกจับเราไปเปรียบเทียบกับพี่สาวอยู่ตลอดเวลา ใช่ค่ะตั้งแต่เด็กเลย จะโดนเปรียบเทียบเรื่องหน้าตารูปลักษณ์เหมือนอะไรที่เป็นภายนอก แกนี่ไม่คู่ควรเป็นน้องสาวพี่ยิปซีเลยเนาะ แต่เจ๊จะโดนเปรียบเทียบเรื่องนิสัย หนักกว่าเดิมอีกคือตอนเข้าวงการช่วงขาขึ้นขาลงของแต่ละคนเนอะ เมื่อไหร่ที่คนนึงมีความสุขคนนึงจะทุกข์ เราก็สลับกันไปอย่างนี้ไม่เคยได้มีความสุขร่วมกันเลยสักครั้งเดียว ความทุกข์ของเธอมันจะกลายเป็นช่วงเฉิดฉายของฉัน อย่างไรก็ตามต้องขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องคู่นี้ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ